ทำไปแล้วนะครับ ส่วนที่เรายังเหลือที่เราจะทำต่อไปนะครับ ก็คือการเพิ่มค่าคลอดนะครับ จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น สองหมื่น บาทต่อครั้งนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มแค่ ห้าพัน บาทก็ตามนะครับ เงินตรงนี้นะครับ ผู้ประกันตนบางคนนะครับ อาจจะไม่ได้มีกำลังมากพอนะครับ ในการที่จะจ่ายค่าคลอดนะครับ ตรงนี้อาจจะช่วยเขาได้ในช่วงที่แรกเกิดของบุตรที่เกิดมานะครับ แล้วก็ support คุณพ่อคุณแม่ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ เราไม่ได้มองถึงเงินอุดหนุนบุตรแค่ ศูนย์ถึงหก ปีแค่นั้นนะครับ เรามองระยะยาวนะครับ เพราะเด็กมีพัฒนาการ ไม่ใช่แค่ หก ปีนะครับ เรามองถึงการศึกษาของเด็กนะครับ จนถึงอายุ สิบสอง ปีที่มีการเรียนรู้ที่อยู่กับพ่อกับแม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราอยากจะมีนโยบายที่จะขยายนะครับ เงินสงเคราะห์บุตรนะครับ จาก เจ็ดถึงสิบสอง ปีเพิ่มเติมนะครับ ในเฟสต่อไปที่เราจะทำนะครับ โดยเราจะให้ปีละ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่มีการส่งเสริมว่าให้เรียนฟรีนะครับ ปัจจุบันนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆมันงอกเงยออกมานะครับ ส่วนตรงนี้อาจจะไป support ในเรื่องของพ่อแม่ของบุตรเองนะครับ ที่จะส่งเสริมเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียนได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ เจ็ด ปีถึง สิบสอง ปีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของลาคลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็เราจะเห็นว่ามีกฎหมายลาคลอดนะครับ เข้าไปในสภานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ที่กำลังพิจารณาอยู่นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าการพิจารณาออกมาจะออกมาแบบไหนนะครับ แต่ว่าทางประกันสังคมเองนะครับ เรามีนโยบายที่สนับสนุนนะครับ วันลาคลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เรามองถึงการที่พ่อแม่นะครับ แม่ที่จะต้องอยู่กับบุตรนะครับ แรกเกิดนะครับ ที่ต้องมีเวลาให้กับเด็กนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่แม่ต้องใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนี้นะครับ สามารถ support นะครับ ในค่าแรงของแม่ที่สามารถจะ support ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองในอดีตที่ผ่านมานะครับ ที่ support เพียง เก้าสิบ วันนะครับ ทั้งๆที่กฎหมายมันออกมา เก้าสิบแปด วัน แต่ไปอีก แปด วันเนี่ยไม่มีใครออกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือประกันสังคมเองนะครับ ในอนาคตนะครับ ถ้ากฎหมายตัวนี้ออกมานะครับ เราพยายามจะผลักดันนะครับ ให้ support ให้ได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ถ้ากฎหมายออกมา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ถัดมานะครับในเรื่องของการคำนวณสูตรบำนาญใหม่นะครับ ปัจจุบันเองนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าสูตรคำนวณบำนาญเองเนี่ยบางคนคิดว่ามันได้น้อยนะครับ แล้วก็ในการคำนวณบำนาญแทนเราอยากจะให้ความเป็นธรรมของคนที่จ่ายเงินประกันสังคมเข้ามากับผู้ประกันตนเองนะครับ ว่าระยะเวลาที่เขาจ่ายมาเนี่ยมันมีช่วงที่เขาจ่ายเยอะแล้วจ่ายน้อยนะครับ เราอยากจะใช้สูตรที่มันเป็นธรรมก็คือว่าคำนวณในช่วงระยะเวลาทั้ง ที่เขา ส่งมาตลอดตลอดอายุการทำงานของเขานะครับ เพื่อที่ให้ความเป็นธรรมมากที่สุด ซึ่งมันจะ เป็นส่วนที่เป็นธรรมมากที่สุดนะครับ แทน หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในการ ที่คำนวณสูตรบำนาญมาตรา สามสิบเก้า เองนะครับ ซึ่งปัจจุบันหลายๆคนนะครับ อาจจะอยู่ในมาตรา สามสิบเก้า หรืออาจจะไม่รู้นะครับว่าสูตรบำนาญมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยก็คือถ้าคุณเคยส่ง ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาแล้วนะครับ โดยเรทเพดานเงินเดือนสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าคุณมาส่งมาตรา สามสิบเก้า คุณจะได้ เรทคำนวณ บำนาญใน สี่พันแปดร้อย บาท ซึ่งมันไม่เป็นธรรมสำหรับเขานะครับ ในอนาคตเองเราอาจจะมีการปรับสูตรบำนาญมาตรา สามสิบเก้า เพื่อที่จะให้เป็นธรรมกับผู้ประกันตนมากที่สุดนะครับ ถัดมานะครับ ในกรณีว่างงานเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ คนที่ว่างงานนะครับ ก็ ในระยะเวลาการหางานเนี่ยเขาค่อนข้าง ใช้ระยะเวลานานขึ้นนะครับ บางคนเป็นครึ่งปีก็ยังหางานไม่ได้นะครับ เรามองตรงนี้นะครับ ว่าเราอยากจะขยายนะครับ เงินว่างงานตรงนี้นะครับ กระเถิบไปอีก สาม เดือนนะครับ เช่นนะครับ เพิ่มกรณีว่างงานในกรณีลาออกนะครับ ก็จาก สาม เดือนเป็น หก เดือนนะครับ ในกรณี ถูกเลิกจ้างนะครับ จาก หก เดือนเป็น เก้า เดือนนะครับ แล้วจะปรับนะครับ สูตรในการกรณีว่างงานนะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐาน ไอ แอล โอ นะครับ ที่เขากำหนดไว้นะครับ ว่ามาตรฐานคำนวณการว่างงานอยู่ที่ สี่ สาม ถ้าเกิด คุณลาออกก็จะได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดคุณถูกจ้างออกก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของคุณนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องสิทธิ์ใหม่ที่เรา เห็นความสำคัญนะครับ ที่ผู้ประกันตนนะครับ พบเจอนะครับ หลายๆคนนะครับ แล้วก็เป็นข่าวมาในหลายๆช่องทีวี แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นข่าวที่ว่า มีผู้ป่วยอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือลูกเองหรือภรรยาเองนะครับ ซึ่งป่วยนะครับ แล้วก็ไม่มี เวลาไปดูแล ซึ่ง แล้วก็เงิน support ของเขาในช่วงที่เขาหยุดงานด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็เลยอยากจะเสนอนะครับ สิทธิ์ในการดูแลครอบครัวนะครับ แล้วก็เงินชดเชยการขาดรายได้นะครับ วันละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ปีละไม่เกิน หก วันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันอาจจะช่วย support เขาในได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างน้อยก็เป็น เงินส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจสำหรับเขาในการที่ว่าเขาไม่ขาดรายได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็คือ สิทธิประโยชน์นะครับ ที่เราจะทำต่อไปในอนาคตนะครับ แล้ว ปัจจุบันนี้อยากจะให้ เราเห็นต่อไปว่าเราทำอะไรกันอยู่นะครับ ก็จะให้คุณชลิตต่อไปนะครับ